หากนับตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาล่วงเข้ามาถึงตอนนี้ เชื่อว่าชื่อของนักฟุตบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไม่มีใครร้อนแรงเป็นที่สนใจมากไปกว่าค็อบบี้ ไมนูอีกแล้วนะครับ เด็กหนุ่มวัย 18 ปี แจ้งเกิดเต็มระบบภายในระยะเวลาไม่ถึงครึ่งปี ไม่ว่าจะการเดบิวต์พรีเมียร์ลีก เดบิวต์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เดบิวต์ FA คัพ เดบิวต์ประตูทั้งในพรีเมียร์ลีกและ FA คัพลากกระแสไปจนถึงถูกแกเรต เซาเกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษในการเรียกตัวรอบ 2 เพราะทานทนกระแสเรียกร้องจากมหาชนสิงโตคำรามที่อยากเห็นค็อบบี้ไมนูได้โอกาสที่คู่ควรกันไม่ไหว ซึ่งก็ทำให้เป็นโอกาสที่ค็อบบี้ไมนูไขว่คว้าพาตัวเองไปชนะใจรุ่นพี่ทีมชาติอังกฤษหลายคน อย่างเช่นจูดเบลลิงแฮม อีวานโทนี่และเดคเลนไลท์ซึ่งยกย่องชื่นชมกันไม่หยุดปากกระทั่งตัวแกเรต เซาเกตที่ยอมกลืนน้ำลายจากที่ตอนแรกให้เหตุผลว่าที่ไม่ยอมเรียกมาในตอนแรกเพราะคิดว่าประสบการณ์อาจยังน้อยอยู่กลายเป็นกลับลำหลังได้โยนการเล่นของเด็กคนนี้แล้วก็ระบุเลยว่าเป็นมิดฟิลด์ที่สร้างความแตกต่างให้กับเกมของทีมในแบบที่ไม่มีมิดฟิลด์ทีมชาติคนใดเหมือนล่าสุดเองก็สร้างชื่อกระฉ่อนส่งท้ายแดงเดือดนัดส่งท้ายของเยเกนคล็อปโดยการจารึกประตูสุดสวยลูกยิงที่หลายคนบอกกันว่าแทบจะเหมือนเป็น signature ของค็อบบี้ไมนูไปแล้วเพราะเคยทำประตูในลักษณะเดียวกันนี้มาได้แบบหมดจดแล้วครั้งหนึ่งนั่นคือตอนยิงใส่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์โดยประตูล่าสุดนี้ครับที่ค็อบบี้ไมนูยิงใส่หงแดงยังกลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์หลังจบเกมเนื่องจากมันได้ไปมีความละม้ายคล้ายคลึงกับลูกยิงพลิกชะตาของเฟเดริโกมาเคดาในเกมเจอกับแอสตันวิลล่าที่มีส่วนสำคัญช่วยทำให้ปีศาจแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2009 ซึ่งถ้าหากย้อนไปดูกันก็จะเห็นว่ามันคล้ายกันจริงๆแหละครับทั้งวิถีโค้งของลูกบอลจุดเริ่มต้นในการยิงที่แทบจะใกล้เคียงกันแบบเป๊ะๆแถมยังเกิดขึ้นในโรงละครแห่งความฝันหน้าอัฒจันทร์ลือชื่อสเตทฟอร์ดเอ็นเหมือนกันซะอีกโดยเวลานั้นครับเฟเดริโกมาเคดาอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าค็อบบี้ไมนูในเวลานี้ซะด้วยซ้ำไปจากวันนั้นถึงวันนี้มันสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งครับว่าระบบผลิตเยาวชนลูกหนังของปีศาจแดงมีคุณภาพในตัวมาโดยตลอดเพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ PSC Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเองอีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บเรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ PSC Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับเมื่อพูดถึงเฟเดริโก มาเคดาแล้วก็ต้องย้อนความไปเล่าถึงกันสักหน่อยล่ะครับชีวิตของมาเคดาแทบไม่ต่างอะไรกับนิยายสักเรื่องที่ผู้เขียนเลือกจะให้มีบทเริ่มต้นที่เหมือนฝันต่อเมื่อผู้อ่านพลิกหน้าไปเรื่อยๆจึงได้พบว่าเส้นทางสายลูกหนังของมาเคดาต้องเผชิญกับความรันทดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆชนิดที่เคยถึงขั้นลอมแลมเล่นในสังกัดฟุตบอลมากถึง10สโมสรในระยะเวลา14ปีมาแล้วซึ่งก็เรียกได้ว่าชีวิตพลิกผันหน้ามือหลังมือเพราะย้อนไปตอนที่เขาเอี่ยวล้มตัวส่งลูกบอลเข้ากระทบตะข่ายใส่แอสตันวิลล่าในวันแจ้งเกิดเขากลายเป็นที่ fever สูงมากชนิดที่หากตอนนั้นมีโลกออนไลน์ทั้งภาพคลิปเสียงสัมภาษณ์ประวัติความหลังของมาเคดาจะถูกหยิบมานำเสนอเป็นคอนเทนต์กระแสหลักในแวดวงการฟุตบอลอย่างไม่ต้องสงสัยเลย จริงๆ แล้วเฟเดริโก มาเคดาไม่ใช่แค่ยิงประตูชัยใส่แอสตันวิลล่าอย่างเดียวนะครับ เพราะเกมถัดมาที่ไปเยือนซันเดอร์แลนด์ซึ่งสกอร์ในตอนนั้นเสมอกันอยู่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตัดสินใจส่งมาเคดาลงสนาม และเขาก็ใช้เวลาไปเพียงแค่นาทีเดียวหวดประตูชัยให้ปีศาจแดงเก็บ 3 คะแนนได้อีก จากฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาท้าทายแชมป์ลีกเต็มตัว กลายเป็นฤดูกาลอันน่าจดจำของเด็กหนุ่มนามมาเคดาที่ดับฝันคู่อริที่อยากจะยุติการรอคอยแชมป์ลีกอันยาวนานของพวกเขาในตอนนั้น สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง และมีส่วนทำให้ปีศาจแดงยังได้ชื่อว่าเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปในอีกซีซั่นหนึ่งหลังจากซีซั่นนั้นจบลง สโมสรเสนอสัญญา 4 ปีให้กับมาเคดาซึ่งจากจุดนั้นอะไรๆมันควรจะต้องดีขึ้นและดีขึ้นใช่ไหมล่ะครับ แต่ข่าวเคราะห์ของมาเคดาเริ่มต้นทำงานพร้อมกับสัญญา 4 ปีนั้นเช่นกัน เขาเริ่มมีอาการบาดเจ็บที่กัดกินโอกาสลงสนามทำให้มีตัวเลขลงเล่นแค่ 10 นัด แม้ในเวลาต่อมาเมื่อปี 2010 จะกลับมาแล้วยิงประตูให้กับปีศาจแดงในเกมลีกได้อีกครั้ง แต่ทุกอย่างมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป หลักๆเลยก็คือเรื่องของเวลาที่เดินไปข้างหน้าตลอด ส่วนทางกับพัฒนาการด้านฟุตบอลของมาเคดาที่หยุดชะงัก เพราะเรื่องอาการบาดเจ็บที่ทำให้เวลาอะไรเริ่มจะดีจะดีก็ต้องกลับไปนับหนึ่งใหม่ซ้ำๆ และไม่นานจากนั้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันก็ตัดสินใจบอกกล่าวความเป็นจริงแก่ตัวนักเตะไปว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเสียเวลาเสียอนาคตต่อตัวมาเคดาเองเปล่าๆ แบบนี้ควรย้ายออกไปแบบยืมตัวเพื่อไปหาโอกาสลงสนามเรียกจังหวะจากคนอะไรกลับมาก่อนแต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันเริ่มมาจากตอนนั้นครับ เพราะความตั้งใจของเฟอร์กี้คืออยากให้เป็นการถูกทีมในพรีเมียร์ลีกยืมไป แต่เพราะมาเคดาเป็นชาวอิตาเลียน เมื่อมีซามโดเรียเข้าฉากมาแสดงความสนใจอยากได้ตัวเขา มาเคดาเลยเลือกจะกลับภูมิลำเนามากกว่า โดยตัวของเฟเดริโก มาเคดาครับ เราย้อนความหลังครั้งนั้นไว้ว่า ท่านเซอร์อยากให้ผมเล่นในอังกฤษ ซึ่งตอนนั้นก็มีหลายทีมในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจ แต่ผมอยากกลับอิตาลี ซึ่งบอสก็ไม่เห็นด้วยและย้ำว่าน่าจะต้องเล่นในพรีเมียร์ลีกเพื่อให้อย่างน้อยๆสโมสรจะได้เฝ้าดูพัฒนาการต่อเนื่องไม่ขาดตอน แต่ผมดื้อรั้นเองที่จะไปอิตาลี และมันชัดเจนเลยว่านั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเลย ผมควรฟังคำของท่านเซอร์ในวันนั้น ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นการแปรสภาพจาก wonderkid โรงละครแห่งความฝัน ไปสู่เส้นทางที่ไม่ต่างอะไรกับนักฟุตบอลเดินสายละหกละเหินถูกยืมตัวต่อไป ทั้งกับควีนพาร์คเรนเจอร์ สตุตการ์ด ดอนคาสเตอร์ เบอร์มิงแฮมซิตี้ ต่อด้วยย้ายไปคาร์ดิฟซิตี้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ โนวาล่า พานาธิไนกอส อันกาลากูคูจนถึงฮาโปเอล สโมสรในลีกไซปรัส จะเห็นได้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากการเลือกไม่ฟังคำแนะนำของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ปัจจัยอื่นคือสภาพร่างกายที่บาดเจ็บบ่อย และปัจจัยสุดท้ายที่ตัวเขาเองเคยให้สัมภาษณ์ไว้นั่นก็คือ มันทำให้ผมได้เรียนรู้จากความผิดพลาดหลายอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อมองย้อนกลับไป การได้ก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันหมายถึงการที่คุณต้องทุ่มเทอุทิศตัวเองให้หนักมากขึ้นเป็น 3 เท่าจากปกติ นอกจากนี้คือเรื่องของการฟังคำแนะนำของคนที่เขาหวังดีต่อเราจริงๆตัดภาพสลับกลับมาที่ค็อบบี้ ไมนูครับ หากจะบอกว่าบุคลิกลักษณะนิสัยใจคอดูจะแตกต่างจากเฟเดริโก มาเคดาก็ยอมได้นะครับ ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาค็อบบี้ ไมนูมักถูกผู้คนชื่นชมเหมือนกันในคุณลักษณะหนึ่งนั่นก็คือ การเป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตัวค็อบบี้ ไมนูเองก็ไม่ใช่นักฟุตบอลที่ชอบทำตัวสนิทสนมกับการเป็นจุดสนใจ หลายครั้งเราแทบไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าเขาจะชอบอวดชอบโชว์อะไรลงโซเชียลมีเดียแต่พอคิดจะโชว์อะไรสักครั้งหนึ่งจริงๆก็สะท้อนความเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูได้ดีเช่นการเอาหมวกที่ระลึกติดทีมชาติอังกฤษมาสวมใส่ถ่ายรูปโชว์ลงสื่อออนไลน์ส่วนตัวโดยคนก็ไปโฟกัสกันว่าขนาดจะอวดหมวกทีมชาติยังเขินอายจนต้องแอบหลบมาถ่ายรูปในห้องน้ำกันเลยด้วยซ้ำหรืออย่างล่าสุดก็จะมีแบรนด์ ร็อบสันครับที่เจาะจงเลือกจะชมค็อบบี้ไมนูในแง่ของการเป็นเด็กที่มีความนอบน้อมอันเกิดจากการปลูกฝังของคุณพ่อของค็อบบี้เองโดยแบรนด์ ร็อบสันบอกว่าสิ่งที่ผมชมชอบเกี่ยวกับเด็กคนนี้มากที่สุดคือเรื่องของการควบคุมอารมณ์ผมมักเห็นเขาที่สนามซ้อมบ่อยๆและเขานอบน้อมกับทุกคนเป็นอย่างมากผมได้ยินมาว่าคุณพ่อของเขามีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้เขาเป็นเด็กถ่อมตัวซึ่งมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีจริงๆนั่นเพราะพ่อของผมเองเป็นคนขับรถบรรทุกสิ่งที่พ่อผมสอนเสมอก็คือทำตัวให้เท้าติดดินเข้าไว้ที่สำคัญคืออย่าลำพองตัวหรือจองหองมันคือสิ่งที่สำคัญมากสำหรับช่วงวัยอย่างค็อบบี้และด้วยศักยภาพของเขาอีก 2-3 ปีจากนี้เขาจะยิ่งพัฒนาขึ้นไปอีกผมชอบมากนะกับประตูต่างๆที่เขาทำได้มันคือ part ที่สำคัญของการที่คุณจะก้าวไปเป็นยอดนักเตะมิดฟิลด์ตัวกลางบางคนเด่นเรื่องการอ่านเกมบางก็เก่งเรื่องการเบรกจังหวะคู่แข่งขันหรือไม่ก็อาจจะเป็นประเภทที่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องซึ่งถ้าต้องการยกระดับไปอีกขั้นก็ต้องเพิ่มมิติเรื่องการทำประตูเข้าไปด้วยลองดูโรดี้ทั้งที่เล่นเกมรับแต่ก็มีประตูที่เขาทำได้ซึ่งน่าชื่นชมอย่างมากรอยคีนเองก็เช่นกันที่เล่นได้ทั้ง part เกมรุกและรับหรืออย่างพออินนั่นก็สุดยอดนักฟุตบอลคนหนึ่งที่เคยร่วมเล่นกันมาเช่นเดียวกับสตีเวนเจอร์ราร์ดที่มีครบทั้ง2 part การเล่นดังนั้นสำหรับผมแล้วมันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นค็อบบี้ทำประตูสำคัญสำคัญแบบนั้นได้ขณะที่ตัวของไมนูเองก็มีบางริ้วรอยการสัมภาษณ์ที่สะท้อนถึงการเป็นเด็กที่ไม่ชอบเป็นจุดสนใจผมไม่อาจพูดได้เต็มปากว่ามีแบบอย่างหนึ่งเดียวเพราะผมชอบเลือกหยิบจับสิ่งต่างๆจากคนอื่นโดยเฉพาะนักฟุตบอลผมเลือกหยิบจับสิ่งที่แตกต่างจากเกมการเล่นของพวกเขาเพื่อพยายามนำมาฝึกฝนเป็นส่วนหนึ่งในการเล่นของตัวผมเองเพราะแบบนั้นผมจึงพูดว่าผมไม่ได้ตามเฉพาะแค่ใครคนใดคนหนึ่งโดยตรงถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อนั่นคือผมพยายามจะหยิบจับสิ่งต่างๆจากหลากหลายผู้คนมาเรียนรู้ปรับใช้กับตัวผมเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จากคำตอบก็ยิ่งสะท้อนชัดไม่ใช่แค่มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวแต่ยังน่าจะเป็นเด็กที่ใฝ่รู้มากคนหนึ่งอีกด้วยแต่ก็นั่นแหละครับชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนวงการฟุตบอลยิ่งไม่มีอะไรที่แน่นอนตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาอย่าว่าแต่เคสเฟเดริโกมาเคด้าเลยครับเพราะเชื่อว่าแฟนผีก็รู้ดีว่ามันมีอีกหลายเคสดาวรุ่งพุ่งไม่สุดเพราะถูกฉุดด้วยปัญหาไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งฉะนั้นมันจึงเป็นอีกหน้าที่ความรับผิดชอบของโค้ชและทีมงานรวมทั้งแฟนบอลอย่างเราๆที่จะต้องช่วยกันขัดเกลาเด็กในวันนี้ให้เติบโตกลายไปเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในวันข้างหน้าช่วยกันประคับประคองอีกหนึ่งผลผลิตอันน่าภาคภูมิจากโรงเรียนลูกหนังของสโมสรอย่างค็อบบี้ไมนูให้เติบโตไปเป็นยอดนักฟุตบอลตามที่เราวาดภาพความฝันเห็นกันในตอนนี้นั่นแหละครับ